ฉันนอนไม่ไหวแล้ว
สวัสดีค่ะเราเดินมาทำไมก็ไม่รู้
สู้ๆนะเหนื่อยความวุ่นวายกำลังจะบังเกิดอยู่ที่นี่
กูก็แบบ
ในขณะที่ทุกคนมาสบายนะคะ มันจะมีอยู่คนหนึ่ง ส้นสูงแหมเรียกสรูเลย รีวิวความซวยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้อยู่กับเบื้องหลังกล้องกล้องอะไร
สงสารจ้ะ
กองกองชื่อกอง ชื่อกอง
สงสาร
เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นวันที่ทำ เอ็ม วี เอาตกลงชื่ออะไร ทำไมทำไมชื่อมันดูแบบ ทำไมชื่อดูแบบแปลกๆ ก็เป็นกี่เดือนวะ ตั้งไว้สามสามเดือนสองเดือน เออสองเดือนกว่าๆในการถ่าย เอ็ม วี เพลงซมซานของแกรมมี่นะคะ เดี๋ยวไปรอดูฟุตอื่นแล้วกันเนาะ คอนเทนต์คอนใจวันที่สองกับการอ่ำทำอะไรนะ วันนี้เป็นวันที่ Block Shot เอ็ม วี ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งสถานที่ต่อไปเหลืออีกสองก็คือสวนจตุจักรกับมูลนิธิของลุงฉันเอง ฉันนอนไม่ไหวแล้ว
สวัสดีค่ะเราเดินมาทำไมก็ไม่รู้
ใช่
เราเข้าใจว่ามีอ่าบางคนก็อยู่ที่มอแล้วแบบไปรับเพื่อนที่มอเพื่อมาหอก็เข้าใจแบบนี้ค่ะ
ก็คือเพื่อนเดินฟรีค่ะ แล้วก็เดินกลับไปที่มอเหมือนเดิม
ฟรีค่ะ
แล้วก็สู้ๆนะเหนื่อย
กูก็แบบ
สู้ๆนะเหนื่อย
กูก็แบบ
สู้ๆนะเหนื่อย
กูก็แบบฝนอยู่ไหนทำไมแบบมารอกับเราไหมกูมารอทำไมวะเมื่อกี้มันบอกให้กูไปหอกูก็แบบเอ้ยกูก็เดินมาหอชิวๆไม่คิดอะไรสักพักนึงก็แบบมึงไปมอต่อ แล้วกูเดินมาทำไม กูเดินมาทำไม
เอ็นดู
แล้วกูงงไง
โดนหลอกให้เดิน
เก็บเบื้องหลังค่ะ สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปสวนจตุจักรจ้า
ไปทำอะไรคะ
ไป block shot ค่ะ เพราะว่าเราต้องถ่าย
ค่ะ
เอ็ม วี กันภายในสามอาทิตย์นี้
ฝากติดตามด้วยนะฝากติดตามด้วย
ต้องฝากติดตามด้วยนะคะ เอ็ม วี แตกต่างเหมือนกันค่ะ
จากทีมงานซอโซ่นะคะ
กรมป่าไม้ Royal Forest Department.
อ่าอยู่กันที่ location ที่สองแล้วนะคะ สวนจตุจักรนั่นเอง ความวุ่นวายกำลังจะบังเกิดอยู่ที่นี่ นี่
อยากจะบอกว่า อากาศร้อนมากค่ะ
ว่า ใช่ค่ะ ร้อนมาก และสถานที่ด้านโน้นนะคะกำลังวุ่นวายเขากำลังทำอะไรกันอยู่ไม่ทราบค่ะอ้าว say hi ไหนอยากออกเมื่อกี้ ก็บล็อกช็อตกันก่อน
ร้อนมากเลยนะคะตอนเนี้ยมันแบบว่ามันร้อนมันเอือดมันอ้อยมันอ่อม
อืม
เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นความตั้งใจของพวกเราซาซอโซสมซาซบซนสมเสก
ไปค่ะ block shot กันความหายนะกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้แล้วฝากติดตามเพลงแตกต่างเหมือนกันของเราด้วยนะคะเพราะว่าเปลี่ยนจากสมสารมาแล้วเพราะไม่ไหวค่ะขายอาจารย์ไม่ผ่านอาจารย์บอก ต้องเอาเป็นแตกต่างเหมือนกัน กำลังเดินหาโลกันในสวนอยู่นะคะเพราะจะใช้ให้น้อยที่สุดประหยัดเวลาให้น้อยที่สุดเพราะเดี๋ยวยังมีโลที่สามอีกที่เราต้องไปกันในขณะที่ทุกคนมาสบายนะคะมันจะมีอยู่คนหนึ่ง ส้นสูงเพื่อ <laughs> ส้นสูงทำไมก็ฝนตกเลยใส่ส้นสูงมาโอเคเข้าใจได้ และตรงนี้นะคะคือสิ่งที่เราจะถ่ายกัน คิดว่าจะโลนี้แล้วมันจะออกมาเป็นไงรอติดตามใน เอ็ม วี แตกต่างเหมือนกันแค่นั้นแหละ รถตู้มาแล้วค่ะก็ต่อไปสถานที่ที่สามที่เราจะไปกันก็คือมูลนิธิสหชาติแหมเรียกซะหรูเลย <laughs> วี ไอ พี ป่ะเนี่ย ใครมองรถก็นั่งหน้า เออ
Production ใหญ่
ก็แบบโอ้โห
ได้ค่ะได้
โปรดักใหญ่เวอร์
เช่าเช่ารถตู้ค่ะถ่ายดิถ่ายดิ
ไอเรามันก็ไอเรามันก็เล่นใหญ่ซะด้วย
เล่นใหญ่ไอไอโปรเรา
เอ
ไอ production เรามันก็เล่นใหญ่ซะด้วย
อ กองนิดเดียว
โฟ
เล่นใหญ่ซะด้วย
กองสิบคนแต่นั่งรถตู้ค่ะกองสิบคนนั่งรถตู้ค่ะ
กองนี้มีกี่คนคะตอนนี้
เลิศเกินเลิศเกินกองนี้มีแค่สิบคนค่ะแต่
เจอกัน รีวิวความซวยนะคะแกร็บปักหมุดผิดส่งผิดที่แล้วยังไงต่อเดินโคตรเท่ เยี่ยมเลยเอองงมากอะไรวะแล้วปักหมุดถูกแล้วแล้วทำไมในแอปมันแบบกูงงเลยอ่ะเออเดินค่ะโลเดียวไม่เป็นไรมูลนิธิอยู่ไม่ไกลสำหรับเรา
แล้วแล้วคือเราเล็บขบเว้ย
<laughs> เพื่อเป็นเล็บเล็บขบด้วยนะประเด็น
ยืม location นี้ถ่ายได้ป่ะคะ
ทำอะไรกันอ่ะ
อีกเจ็ดร้อยเมตรจะถึงแล้ว
ทำอะไรกันอ่ะ อะไรครับเนี่ย สภาพเหงื่อตอนนี้โลที่สามเสร็จแล้วเป็นมูลนิธิของลุงใครจะกินอะไรใครจะเอาอะไรก็กินกันก่อนเลย
ไม่เกี่ยวค่ะ
เสร็จแล้วโลที่สามของเราวันนี้เย้ต่อไปเริ่มถ่าย เอ็ม วี กันวันที่
สามสี่ห้าค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันอ่ากองป่วน
กองป่วน
กองกองป่วน
กอง